สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาประกาศผลกิจกรรมของเรากันแล้วนะคะ กิจกรรม Give a Gift by เฌอแตมและแม่ปูเป้ค่ะ ที่เราเล่นกันมาตลอดเดือนพฤศจิกายนนะ ก็ สิ้นสุดกิจกรรมแล้ว มีผู้มาร่วมสนุกกับแม่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เกือบเกือบ600 คอมเมนต์นะคะ แม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ บางอันก็ซึ้งนะ อ่านไปนี่แม่จะร้องไห้เลยนะ แบบว่าซึ้งมากอะ่ะ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเพื่อนๆเขียนนะคะ ลองเข้าไปดูที่เพจแม่ปูเป้นะ ลองเข้าไปอ่านกัน น้องๆเขียนกันดีๆอ่ะ มีทั้งให้เพื่อนให้พ่อให้แม่ให้พี่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือของรางวัลนะ มาดูก่อนนะ ของรางวัลใช่ไหมคะ จากร้านชวาสำเพ็งนะคะ กับร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนา นะ เดี๋ยวเราวางนี้ก่อน นี่ ทีนี้ แม่ก็คัดเลือกคอมเมนต์น่ะต่างๆที่แม่ประทับใจมาเยอะแยะมากมาย คือมันเยอะมากอ่ะ แล้วตอนแรกที่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะมาอ่าน ให้ฟังกันในคลิปทั้งหมดอะค่ะ คือคงทำแม่คงอ่านในคลิปทั้งหมดไม่ได้จริงๆแหละ ก็ต้องขอโทษนะคะ เพราะว่า ถ้าอ่านหมดอะมันจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆเลยอะมันเยอะจริงๆ แล้วแต่ละคนก็เขียนยาวเขียนดีอะแม่ก็เลยขอคัดเลือกมาเท่านี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟัง อ่านเสร็จเดี๋ยวจะมาหยอดใส่อันนี้ อันนี้คือที่แบบว่าประทับใจนะ มาอ่านกันเลยนะ คนแรกนะคะ เขียนว่าชื่อกิ่ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อกิ่งค่ะ หนูอยากให้ของขวัญปีใหม่เพื่อนคนนี้มากค่ะ เพราะตอนที่เราเรียนประถม หนูกับเขาเล่นกันตลอดเลยค่ะ ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทเลยแล้วกันค่ะ หนูเล่นกับเขามาตลอดป.1 ถึงป.6 ค่ะ พอม.1 หนูมีปัญหาเขาก็แก้ปัญหาให้หนูตลอดเลย เรามีอะไรก็ช่วยเหลือกันเสมอ เวลาหนูไม่เข้าใจอะไร เขาก็ช่วยสอนเสมอ ทำการบ้านไม่เสร็จเขาก็ให้หนูลอกเสมอ แต่เราก็ต้องแยกย้ายกันไปสอบโรงเรียนอื่นค่ะ เราก็ได้ไปสอบที่โรงเรียนเดียวกัน เขาสอบติดแต่หนูสอบไม่ติด หนูก็กลับมาอยู่โรงเรียนเดิม แต่เขาต้องย้ายโรงเรียนหนู คิดถึงเขามากเลยค่ะ แต่ในเฟซเราก็คุยกัน นี่แล้วก็แท็กเพื่อนนะชื่อจินโอหล่อเฟลอเฟลอ <laughs> แล้วก็ถูกต้องเลยนะคะ ใส่แฮชแท็ก GAG by เฌอแตมกับแม่ปูเป้นะคะ เดี๋ยวเราจะจับกันในกระป๋องนี้นะ นี่ จากน้องสิริวัลนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันดูแลเราตลอด เรารักแก ขอบใจนะเพื่อน เดือนนี้ก็เป็นวันเกิดแกแล้ว เดี๋ยวห่อของขวัญไปให้นะ เป็นเพื่อนกันมา 5 ปีแล้ว รักนะเพื่อน นะรักนะเพื่อน แล้วก็แท็กชื่อเพื่อนนะคะ ปัทมาพรนะก้อย แล้วก็ใส่แฮชแท็กนะถูกต้อง ชื่อแนนค่ะ แนนซ่านะ จาก Facebook แนนซ่า ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมานาน ถึงแม้ไม่อยู่ด้วยกันทุกปิดเทอม เราก็ไปหาแกนะ ไอ้เพื่อนยาก และขอขอบคุณตอนนั้นถ้าไม่ได้แกเขาคงตายไปแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่าเราไปเล่นน้ำ แล้วเราเกิดเป็นตะคริว แม่มองไม่เห็น แต่มีเด็กคนนึงว่ายน้ำเข้ามาช่วยเรา และเด็กคนนั้นก็คือเพื่อนเราที่เรียนด้วยกันที่ประจวบนั่นเอง เพื่อนเราชื่อฝ้าย นับตั้งแต่วันนั้นเราก็เล่นด้วยกัน แต่ก็ได้เล่นแค่ปิดเทอม รักแกนะฝ้ายเพื่อนยาก แนนและฝ้ายอยากได้เพราะเอาไว้เป็นมิตรภาพของเราสองคน น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้น้องเบญจมาศนะคะ อยากมอบให้เพื่อนค่ะ คนที่ยืนอยู่ทางขวาของรูปนะคะ เพราะตอนแรกเราก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่เขาเป็นคนเอาแต่ใจ พวกหนูก็เลยตีตัวออกห่าง เขาก็ไปเล่นกับกลุ่มอื่น แต่เขาก็คุยกับหนู ให้หนูลอกการบ้าน ช่วยทำรายงาน ช่วยทำเวรทำความสะอาดห้อง ทีนี้หนูก็เริ่มรู้สึกผิดว่าถ้าเราบอกเขาตรงๆว่าเขาไม่ดีอะไรยังไง เขาก็น่าจะปรับตัวได้ หนูก็เลยเริ่มสนิทกับเขา ชวนไปกินข้าว ชวนไปเล่น ชวนไปเที่ยว เขาก็ดีกับหนูมากกว่าเดิม แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้น้อยลงแต่อย่างใด จนมาถึงวันนี้หนูซ้อมละครรอบกองไฟ เพราะอาทิตย์หน้าจะไปเข้าค่ายลูกเสือแล้ว คุณครูเขาไปทำธุระ หนูเป็นหัวหน้าห้องก็ต้องดูแลเพื่อน ครูมอบหน้าที่ให้จดชื่อคนที่ไม่ฟัง พอหนูจดก็ยังไม่มีใครฟังหนู หนูเครียดมากร้องไห้ไป2ครั้ง หนูวิ่งไปร้องไห้พร้อมกับแกล้งล้างหน้า เขาก็วิ่งตามไปดูว่าเป็นอะไรไหวไหม พักก่อนเปล่า เพราะหนูเป็นคนพากย์ตัวละคร จนหนูร้องไห้ต่อหน้าเพื่อนเป็นครั้งที่2 เขาก็ถามว่าไหวไหมเป็นอะไร ตัวร้อนไปกินยาเปล่า ไปนอนห้องพยาบาลก็ได้ เดี๋ยวทำแทนให้ เขาก็เช็ดน้ำตาหนูจนหนูหยุดร้อง เขาก็พาไปล้างหน้า สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกกับเขาว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยสอนงาน คอยเตือนในสิ่งที่ผิด คอยให้ลอกการบ้าน คอยดูแล คอยช่วยเหลืองาน ขอบคุณจริงๆ สำหรับทุกอย่างที่มีให้มาตลอด รักนะจุ๊บจุ๊บ นะคะ น่ารักจังเลย ต่อ นัทนิชา น้องนัทนิชานะคะ อยากบอกให้ของขวัญกับเพื่อนคนนี้ว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เพราะไม่ว่าเวลาไหน เขาจะอยู่เป็นเพื่อนหนูตลอด ตอนอยู่ที่โรงเรียน เขาเป็นคนแรกที่ทำให้หนูได้มีชีวิตที่ดีในโรงเรียน เขาทำให้หนูได้มีความกล้า เขาทำให้หนูได้มีเพื่อน ไม่ว่าหนูจะเสียใจ เขาก็จะอยู่กับหนู เขาได้ช่วยเหลือหนูทุกอย่าง ถึงจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่หนูคิดว่าถ้ามีคำว่าเพื่อน ก็ต้องมีคำว่าทะเลาะ หนูคิดว่าเขาเป็นคนเข้าใจหนูทุกอย่าง หนูอยากบอกเขาอีกว่าเราสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกับมิวตลอดไป น่ารักสุดๆ นี่ อันนี้น้องภัทราวดีนะคะ อยากมอบให้พี่สาวค่ะ อันนี้ให้พี่สาวนะ พี่สาวช่วยสอนการบ้าน พาไปเที่ยว คอยช่วยเหลือทุกเรื่อง เวลาไม่มีเพื่อนก็จะเล่นด้วย ซื้อของฝากให้ตลอดเวลาไปเที่ยวกับเพื่อน ถึงพี่จะแกล้งหนูบางครั้ง แต่หนูก็รักพี่นะ เพราะพี่เป็นพี่สาวหนูไง ถึงบางทีทะเลาะกันพี่ก็จะเป็นคนผิดตลอด ทั้งที่บางทีเราผิด พี่ก็ยอมรับแทนบ้าง หนูอยากขอโทษสำหรับทุกอย่าง และขอบคุณพี่สำหรับทุกเรื่อง แล้วก็ขอบคุณที่ดูแลหนูเวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้าน หนูอยากให้พี่บ้าง หนูไม่เคยให้อะไรพี่เลย ส่วนมากหนูไม่ค่อยให้อะไรพี่เลย แต่หนูอยากให้พี่จริงๆค่ะ และหนูขอโทษที่ทำตัวแย่เวลาอยู่กับพี่ด้วย แต่ในสายตาหนูพี่ก็เป็นฮีโร่ พี่เป็นพี่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับหนูเลย ฮีโร่ฮีโร่รักพี่มากนะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ยแม่ชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยน่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ อยากให้คุณแม่ อยากให้คุณแม่ เพราะคุณแม่เป็นคนที่ให้กำเนิดเดี๋ยวนะคะ น้องธิดานะนี่นะ อยากให้คุณแม่ เพราะคุณแม่เป็นคนที่ให้กำเนิดเรามา หนูอยากจะขอบคุณคุณแม่ที่สั่งสอนหนูมาตั้งแต่เด็กจนโต หนูไม่เคยรักใครเท่าผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยค่ะ เวลาหนูอยากได้อะไรแม่ก็จะบอกว่าวันนี้แม่ไม่ค่อยมีเงิน เดี๋ยวมารอบหน้า เดี๋ยวมารอบหน้า เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ หนูก็ตอบว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อวันอื่น แม่จะพูดแบบนี้ทุกครั้ง แต่พอเงินเดือนแม่ออก แม่ก็จะซื้อให้หนูทันที <laughs> แม่ซึ้งอะแม่จะร้องไห้ <laughs> พอกลับมาจากโรงเรียน แม่ก็ถามว่าหิวข้าวไหม อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ก็ทำให้กิน แม่จะถามแบบนี้ทุกวัน เวลาแม่บ่นหนูก็จะนั่งฟัง แล้วก็ไม่เถียงอะไร คำว่าแม่นะ คำว่าแม่นะคะ ถึงเป็นคำสั้นๆพูดง่ายๆ แต่มีความหมายกับลูกๆทุกคนค่ะ เมื่อแม่ไม่อยู่กับเรา เราก็ต้องเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซน เราต้องดูแลตัวเองให้ได้ อย่าให้เขาเป็นห่วง แม่จะได้คอยดูเราจากบนฟ้าอย่างภาคภูมิ อ๋อ ถ้าคุณแม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม ขอบคุณแม่ปูเป้และน้องเฌอแตมนะคะ ที่จัดกิจกรรม แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย แม่จะร้องไห้เลยอะ น้องนกกระจิบ นกกระจิบ อยากให้แก่เพื่อนคนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่หนูอายุอยู่อนุบาล3เลยค่ะ ไม่เคยทอดทิ้งเลย ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนให้หนูไว้ใจที่สุด ไว้ใจมากที่สุดค่ะ เวลาหนูทำการบ้านไม่ได้ เพื่อนก็ดีคนนี้ก็จะมาสอน เวลาหนูเจ็บป่วยเพื่อนเข้ามาดูแล เวลาหนูทำอะไรไม่ได้ เพื่อนก็ทำให้หนูเข้าใจเรื่องที่หนูไม่รู้ค่ะ เป็นเพื่อน 11 ปีแล้ว เพื่อนคนนี้ไม่เคยลืมวันเกิดหนู และหนูก็ไม่เคยลืมวันเกิดเพื่อนค่ะ แต่ก่อนอยู่ เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก เพื่อนก็มาเยี่ยมตลอด เวลาอยู่โรงเรียนไม่มีเพื่อนเล่น เพื่อนคนนี้ก็เหมือนคู่บัดดี้ของหนูเลยค่ะ ไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยค่ะ และหนูขอสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกับคนนี้ตลอดไปค่ะ Can you is my best friend forever โห น่ารักมากเลย ชื่อ Baby Love Sweetie นะ ถ้าถามว่าปีใหม่อยากให้ของขวัญใครก็คงหนีไม่พ้นคนคนนี้ค่ะ คนที่เราเรียกเขาว่าพ่อค่ะ มีให้คุณพ่อด้วยนะคะ ก่อนอื่นขอกล่าวถึงคนคนนั้นก่อนนะคะ คนที่เราเรียกเขาว่าแม่ แม้ในความทรงจำของเรา อาจแปลกกว่าคนอื่นๆ ตรงที่แม่เป็นคนยังไง ใจดีหรือเปล่า ทำกับข้าวอร่อยไหม แม่ดุมากไหม หรือแม้กระทั่งแม่หน้าตาเป็นยังไง เราไม่เคยรู้เลย แม่ทิ้งเรากับพ่อไปตั้งแต่เรายังจำความไม่ได้ ถึงอย่างนั้น พ่อเราเลยต้องเลี้ยงเรามาด้วยตัวคนเดียว พ่อทิ้งทุกอย่างของแม่ไปหมด สิ่งของเครื่องใช้หรือแม้แต่รูปถ่าย เพราะงั้นเราถึงไม่เคยเห็นหน้าแม่เลย รู้เพียงแต่แม่เป็นคนสวย ผอม ขาว หุ่นดี แต่ที่น่าขำที่เราดันเหมือนพ่อไปซะทุกอย่าง พ่อเลี้ยงเรามาจนถึงทุกวันนี้โดยที่ไม่ยอมมีแฟนใหม่ พ่อให้เหตุผลว่าพ่อไม่อยากให้เราเจอแม่เลี้ยงใจร้าย แต่เรารู้ว่าลึกๆแล้วมันไม่ใช่ เรารู้ว่าพ่อเรายังรักแม่อยู่ ทุกครั้งที่พ่อมีผู้หญิงเข้ามาคุย ภายนอกพ่อดูมีความสุขดี แต่เรารู้ว่าข้างในมันไม่ใช่ ของขวัญที่เราอยากให้พ่อก็คือแม่ เราอยากให้แม่กลับมานะ ไม่ต้องมาอยู่เป็นครอบครัวก็ได้ แค่มาให้พ่อกับเราอุ่นใจขึ้นบ้างก็ยังดี ถ้าเรื่องของฟ้าไม่ได้รางวัล ฟ้าก็ไม่เสียใจนะคะ แต่ฟ้าอยากให้แม่ปูเป้ช่วยอ่านข้อความนี้สักหน่อย เผื่อว่าญาติพี่น้องหรือใครที่รู้จักจะได้ชมรายการของแม่ปูเป้อยู่ จะรับรู้ได้ เผื่อว่าของขวัญที่อยากให้พ่อจะปรากฏขึ้นมาจริงๆ สิ่งเดียวที่เราจำแม่ได้ คือชื่อแม่เราชื่อหนูพินศักดี ตามใบเกิดนะคะ น้องฟ้าแม่ก็อ่านให้แล้วนะคะ ขอให้ <laughs> ได้รับข่าวดีปีใหม่นะ ยังเหลืออีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าแม่ก็อ่านไปประมาณนึงแล้วนะ ก็เยอะไปเหมือนกันนะ เดี๋ยวคลิปเราจะยาวเกินไป เดี๋ยว ยังไงแม่ขออ่านแค่นี้ก่อน แล้วที่เหลือทั้งหมดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่จะพับใส่กล่องนี้แล้วมาจับฉลากกันเลยดีกว่า หาผู้โชคดีกันเลยดีกว่าเนอะ เดี๋ยวลงนี้ให้หมด เสร็จแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่จะจับเลยนะ จากในนี้นะ เริ่มจาก คิตตี้ป๊อปคอร์น จากร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนานะคะ พี่ออยส่งมาร่วมกิจกรรมกับเรานะ นี่ ให้ดู เอาทิ้งก่อนดีกว่ากระเด็น ชุบ จาก Facebook น้องฟาลิมฟิล์มมาสเตอร์บลู อยากให้สกุชชี่กับเพื่อนคนนี้ค่ะ เพราะเขาเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของหนู อาจจะทะเลาะกันบ่อยมาก แต่ก็หายเร็ว แล้วที่เขาชอบชวนทะเลาะอะค่ะ เขาก็ขอโทษนะที่ชวนทะเลาะ แต่ใจจริงก็ไม่อยากทะเลาะเลย เขารักวายมากนะ ไม่อยากจากกันเลย อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ป.1 จนตอนนี้ก็อยู่ม.1 แล้ว เราสองคนไม่เคยคิดจะทิ้งกันและไม่อยากจะทะเลาะเลย อยู่กันมาตั้งแต่ป.1 เขาก็รู้ว่าวายชอบอะไรไม่ชอบอะไร ตอนป.6 เขาคิดว่าเขาจะไม่ได้เจอวายแล้ว ตอนนั้นเขาเสียใจมาก แต่พอเรียนซัมเมอร์เท่านั้นแหละ เขาก็เห็นวายคือแบบตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะคิดว่าจะไม่เจอกันแล้ว เขามีความสุขมากนะที่ได้อยู่กับวาย สุดท้ายนี้ก็อยากบอกกับวายให้รู้ว่าเขารักวายและเขาจะไม่ทิ้งวาย จนถึงวันนี้วันสุดท้ายที่เราจำเป็นต้องจากไป รักมึงนะ แล้วก็แท็ก Facebook ของน้องวายนะ ชื่อไอวายดินแดง น่ารักมากเลยอ่ะ น้องวายก็มาตอบด้วยนะ ตอบว่าจุ๊บจุ๊บ แล้วน้องฟาลิมฟิล์มนี่น้องฟิล์มใช่ไหม ก็มาตอบว่ารักมึงนะเว้ย น้องวายก็มาตอบว่าเช่นกัน หมูน่ารักมากอ่ะ แม่รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบทำให้เพื่อนๆแบบได้บอกความรู้สึกดีๆ คุณแม่ซึ้งอะเนี่ย ชอบมากเลย เดี๋ยวแม่จะติดต่อไปที่ Facebook ของทั้งสองคนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะส่งไปให้นะ คนละอันเลย ก็เป็นใช้เป็นคู่กันนะ มีเพื่อนคู่กันน่ารักมากเลยอ่ะ อีกหนึ่งรางวัล อันนี้ก็คือจากร้านชวาสำเพ็งนะคะ จากพี่กิฟต์ส่งมานะ ขอบคุณนะคะ นิดนึงนะ ตัวหมีอะค่ะ เขามาแบบนี้นะ เขาไม่ได้มีโซ่มา นะ ก็เดี๋ยวแม่ส่ง จับฉลากว่าใครจะได้ น้องภัทรวดี โอ้อันนี้แม่อ่านไปเมื่อกี้ค่ะ น้องภัทรวดีที่ให้พี่สาวนะ นี่ ที่บอกว่าให้พี่สาวขอบคุณพี่สาวที่ดูแล แล้วก็ทำอะไรผิดพี่สาวก็เป็นฝ่ายขอโทษ น่ารักมากเลย ก็ให้กันนะคะ พี่น้อง น่ารักนะ ความรักระหว่างพี่กับน้องนะคะ จะบอกว่าอะไรอ่ะ แม่ก็มีน้องสาวใช่ไหม แล้วคือพี่น้องกันนะคะ <sighs> บางทีเราก็ไม่ได้บอกรักกันไง <laughs> เฮ้ย แต่ยังไงพี่น้องก็รักกันแหละ แม่รู้ทุกคู่อะค่ะ อันนี้ก็น้องพี่น้องกันก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวแม่ส่งไปให้ที่เดียวเลย เดี๋ยวแม่ติดต่อไปนะ คือแม่ซาบซึ้งอะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ กิจกรรมนี้ซึ้งมากเลยแม่ชอบมาก ถ้ามีโอกาสนะแม่ก็อยากจัดกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะ ที่ได้เป็นสื่อกลางอะไรแบบนี้นะ รู้สึกดีๆ แต่ เดือนนี้ค่ะ เดือนธันวาที่เรากำลังจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมแม่มี กิจกรรมยิ่งใหญ่มาก ตั้งแต่เคยจัดกิจกรรมมานะ ครั้งนี้แบบว่าใหญ่สุดๆน่ะ ครั้งอื่นนี่เป็นจิ๊บๆไปเลยค่ะ เตรียมตัวกันเอาไว้นะ เตรียมตัวร่วมสนุกกับกิจกรรมของแม่นะคะ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้อง คุณพ่อคุณแม่มาดูกิจกรรมของแม่กันนะ ใคร Subscribe แล้วก็ชวนเพื่อนๆคนรอบข้างมา Subscribe นะ เล่นกันเยอะๆ จะได้สนุกๆค่ะ ของรางวัลนี้แบบว่าแม่รู้แล้วว่าอะไรบ้างและจำนวนขนาดไหนนะ แม่ยังแบบว่าตื่นเต้นแทนน้องๆเลยอะค่ะ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้และ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้ด้วย วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ